โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วในเกม Minecraft ใน อี พี ที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวคุณลืม
เอ่อ อี พี ห้า
อี พี ที่ห้าจาก อีพี ที่แล้วที่เราหา
เออ
เอ็น พี ซี มาอยู่ที่บ้านเราอะ
โอ้เหนื่อยมากเลยนะกว่า
เหนื่อยมาก <laughs> กว่าจะ
ไอตัวที่หนึ่งไม่เท่าไหร่ตัวที่สองนี่ต้องลากลากมาจากนู่นทะเลทรายอ่ะ
<laughs> ที่สองอ่ะต้องลากมาลากจากนู่นหมู่บ้านอ่ะ
อืม
อ่าวันนี้เราจะวันนี้อ่าวันนี้เราจะมาทำแบบ
นี่อยู่นี่
บ้านที่พักให้มันชั่วคราว นะ สร้างไง
เราเรามีเอ้ยเรามีบล็อกเรามีบล็อกอาชีพอยู่นี่หว่า
อืมมีอยู่
เราจะเราจะขยายพันธุ์ก่อนไหมหรือว่าเราต้องทำอะไรก่อน
ขยายพันธุ์ก็ดีกว่าท่านแรกเลยเดี๋ยวจะกูหาแกะเลย
ถ้างั้นเราต้องไปฆ่าแกะ
ไม่ฆ่าเราจะเลี้ยง
เออไม่เราต้องไปตัดขนแกะเนี่ยเราจะโอ้ค่า
อะไร
ทำฟาร์มสัตว์ไหม
เออลืมเลย
ทำฟาร์มสัตว์กันดีกว่าลืมไปได้ไงเนี่ยเออ
ทำฟาร์มสัตว์ก่อนดีกว่าเลยลืม
เว้ยเออเออเออ
<laughs> ก่อน ก่อนจะมากูขอเคลียร์เคลียร์ของในตัวก่อน
อืมอ่ะ เดี๋ยวขอเตรียมของแป๊บหนึ่ง นี่นี่นี่เราเราจะทำแถวๆนี้ทำเราจะต้อง เอ่อท็อตยังไม่ได้ปักเลยว่ะไม่ได้ขยายอาณาเขตเลย
เออทำฟาร์มสัตว์ยังไง
ไม่รู้เหมือนกันขอหาแป๊บนึงเนี่ยเจอแกะไอ้กล้าทำกันไกลมาด้วย
เออเอามีอยู่มีอยู่เอาไป
มีใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
ทำทำมาตอนไหนวะ <laughs>
ทำตอนไอ้นี่ไง อ่าแล้วว่าไปตัด ตัดพวกต้นไม้ในในเนี่ยลาสเคปอ่ะ
อ๋อแต่กูไม่ได้คนทำนะ
กูทำไง
มันเข้าตัวกูมาวะ
ทำแถวไหนทำแถวๆนี้แล้วกันขุดให้หมดเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ที่ก่อนนะ
เออนี่นี่นี่
ตั้งแต่ตรงไหน
เดี๋ยวนี้แถวนี้ ขุดให้เรียบเลยเว้ยให้มันเท่าเท่ากัน
มึงตีกันนะเขตดิ ตรงไหนถึงไหนละ
ไม่ต้องตีหรอกขุดไปนะ
กูก็ขุดไปก่อน
ลองใช้ระยะยาวพื้นที่เท่านี้
เก็บโล่ไป
เนี่ยตรงนี้เป็นถ้ำอ่ะอุดด้วยเดี๋ยวมันมีตัวอะไรเกิด เราจะเลี้ยงตัวอะไรบ้าง
มีแกะกับวัวก่อน
แกะกับวัวสองตัวใช่ป่ะ
เออ
หมูหมูไก่ช่างแม่ง
ค่อยค่อยเลี้ยงค่อยเลี้ยง ไก่ทำไอ้นี่ไงเครื่องปั๊มเนื้อไก่
อ๋อ ขุดยันมืดเลยไหมไม่ต้องนอนหรอก
ไม่ต้องนอนหรอก <laughs> ไอตัวนั้นเกิดอีก
เออ โอ้ถ้าเกิดชาวบ้านวิลเลจเจอร์เกิดกูจะโกรธมาก
อะไรนะ
ถ้าเกิดชาวบ้านวิลเลจเจอร์แม่งเกิดกูจะโกรธมาก
อ๋อผีอะ
เออ แม่ง หาไม่เคยเจอทีงี้เสือกเกิด
ตอน <laughs>
จะกวดตรงนี้โอ้ตรงนี้เป็นถ้ำไหม
เฮ้ย
ขุดก่อนเลย
เจอทำ ไอเดียวเจอซากอะไรทำ
ซากเลย
creeper ระเบิดปะไม่มั่นใจ
นั่นนั่นเดี๋ยวกูไปดู
น่าจะน่าจะไม่ใช่เพราะมันเป็นหลุม ไม่น่าหลุมแบบธรรมชาติอะ
ไหนวะ
ตรงกูอะ ดูดิ
เออ เออหลุมหลุมนี้กูจำได้
มันไม่น่าใช่มัน มันไม่น่าใช่หลุมธรรมชาติอะ
เอ้ยกูรู้สึกเหมือนจะเดจาวูนะมีภาพเข้ามาในหัวกู <laughs> หลุมของกูหรือเปล่าวะ
<laughs> แล้วขุดไปคนละทางกันเลย
เออก็แล้วก็มามันก็เจอเจาะหน้ากันนี่ ไปเก็บกูไม่เก็บมาเมื่อกี้ ชุบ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 ตัวนี้อุดด้วย
พอยัง
ยังเอาอีก
เอาอีกเหรอ
เอาอีก นี่ อี พี ห้าไอ้เหี้ยไม่ได้ทำฟาร์มอะไรละฟาร์มทำทำ อี พี ขุดดินนี่ฮะ
ปรับดิน
เออ ขุดดิน simulator มันต้องมีสัก อี พี หนึ่งอะกะ
ฮะ
ที่แบบที่พวกกูแบบของแม่งเฟ้อจัดอะแบบ เริ่มตันแล้วอะ อี พี ท้ายๆนู่นเลยอะ
ไอ้ท้ายดิเด็ด
เรามาทำแบบสิ่งที่เราทำตอนทำตอนเด็กกันดีไหมกะ
ทำอะไร
บ้านเพชรไง
ก็ก็ดีนะแต่แต่แต่ต้องรอเลยเกมมันจะมีใครทำหรือวะ
คิดไง ใช่ไง
เออวะ
ก็ late game ไงเพชรเพชรเฟ้อไงบ้านเพชรเลย
ไอ้เดียว
ฮะ
beacon เพชร
อุ้ย
บี beacon netherite
ไม่ไม่ Netherite เว้ย <laughs> เออ
เออ netherite
นี่ทำทำบ้านเพชรก่อนความฝันคุยไว้เด็ก ไปลากกันนี่ก่อน
ลากสัตว์
ในป่า jungle กูเห็นมีแกะเต็มเลย ไปดูกัน
ลากมาระวังอ่ะแล้วก็แต่จะหมาป่ากินหมดก็ได้
เออว่ะจริงด้วย
มันมีหมาอยู่อะ ลากแดกหมดเลย
ไม่หรอกมั้ง ไม่ได้เป็นป่าแบบป่าดกขนาดนั้น
แต่ล่าสุดที่กูไปหาที่ไปหาซอมบี้กันหมาป่ามันกินแกะหมดเลย
มันก็แบบ <laughs> เออ
เดี๋ยวกูไปหาวัวกันนะ
เออ น่ะกูไปขุดกูไปดึงเออต้นต้นข้าวมาหนึ่งต้นไอ้เหี้ย
ตรงไหนวะ
แล้วมึงเห็นว่ามันมันมีต้นหนึ่งที่มันไม่โตมันโตไม่ทันเพื่อนอะ ใกล้ๆบันไดเลย
มันมีแต่กูแต่กูเจอแค่มันมีคนเหยียบแปลงข้าวแล้วมันไม่ปลูกคืน
น่าน่าจะเป็นสัตว์เหยียบนะกูว่า สัตว์มันเดินเล่นนะเหยียบไอ้แก่ตัวนั้นไปก็ เดี๋ยวทำไปก่อนเราไปดีเอ็นอ่ะเราทำทางเชื่อมไปเอ่อตอนจุดเกิดเราตอนแรกด้วย
เออ
เผื่อแม่งเกิดเหตุอุบิเหตุเนี่ยไป เอ่อไปเกิดตรงจุดแรกเลยอะหาทางกลับบ้านไม่เจอซวยเลย <laughs> เออจบ
<laughs>
อี พี เลยอย่างนั้นอ่ะ
กูวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งไม่เจอสัตว์เลย
นี่ตามมาตามมาไม่เจอวัวเลยเหรอ่ะ
ไม่เจอเลย มึงล้างมามึงเอาไปทำแบนเนอร์ไว้
อืมอืมอืม เออว่ะจริงเลยกูล้างบางแล้วด้วยว่ะ
เจอแต่หมูอ่ะ
<laughs>
เอาหมูแบบ
หมู
หมูหมูแบบเอาขนแปะกันแกะ
ไม่เอาไม่เอาหมูไม่เอา
หมูปลอม
เออ เดี๋ยว
เนี่ยแต่นี้มันมีหมาไปตอนได้แต่นี้มีแกะหมาแดกแล้ว
ตาย เอ
ไม่เจอวัวเลย
เข้าป่าแล้วกู
เข้าป่า
โอ้ยแตงโม
เออว่ะเข้าป่าจะเจอสัตว์เยอะก็ได้เข้าไป
เออนั้นเออไม่มีอะไรเลยทางตัน
เนี่ยเจอแล้วเดียวอีกตัวหนึ่งเจอแล้ว
เออลากมาลากมาลากมากูเจอหนึ่งตัว
มาเลยเฮ้ยสองตัวเลยเอามา
โอ้ไอ้เหี้ยเอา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 ไอ้
เฮ้ยสามตัวนิวสามตัว
โอ้โหกล้าแล้วกูเข้าไปอย่างลึกอะพอกูออกมาตรงปากตรงปากทางเข้าแม่งหนึ่งตัวตรงเนี้ย อะไรวะ
เจอสามตัวสามตัวไม่ไกล
มึงอยู่ไกลวะกะ ไม่ไกลเหรอ่ะ
ไม่ไกลไม่ไกล
กูกูเจอสองตัว
ตรงตรงที่กูตัดไม้ตัดมาฟาร์ม
เพิ่งเกิดเลยเนี่ย
ฟาร์มไม้โอ๊กอ่ะ
เนี่ยโอ้โห
กูจะพา
อยู่แถวบ้านเลย
กูจะพาข้ามน้ำมาไงเนี่ยมานี่ตามมา
แม่ง กูได้แล้วสองตัวเอามาด้วย
กูต้องกด เอฟ ห้า เดินช้าว่ะ
โอ้ย เออไม้หมดเลยมานั่งไก่ด้วยอ่ะไก่มาด้วยอ่ะไม้หมดไม้หมด มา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  ไม้หมดเลยไม้หมดเลยมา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 เออไม้หมดไม้หมด โอ้ยเฮียไก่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 ช่างแม่งว่ายน้ำโอ้ยแม่งไก่เป็นเป็ดละ
<laughs>
<laughs> มันช่างแม่งกูไม่เอาไก่ละเอามาทำไมวะถึงถึงบ้านแล้วก็ถึงอยู่ไหนเนี่ย
ตรงแม่น้ำ
เอ้ยวัวเออมานี่เฮียหลุด
วัวเออ
หลุดสมาธิไอ้เฮียสมาธิสั้นจดจ่อฟังข้าวไม่ได้เหี้ย
<laughs>
เออ มา เนี่ยก้าวเจอมึงแล้ว
มันมันมีตัวหนึ่งค่อยๆกระดึบมา
ไอ้ก้าวดูดิ หลังกู
เออ
<laughs> มีหนึ่งตัวที่ไม่ไม่เข้าพวกอ่ะ
ไหนวะ <laughs> แกะ
<laughs> จริงๆมีมีไก่ด้วยแต่กูทิ้งไปละ
ว่ายน้ำช้าป่ะ เออว่าจะ
วัวทะเลวัวทะเล
เฮ้ยยังมืดแล้ว
<laughs> ไม่แบบเราปลอดภัยแล้วปลอดภัยแถวบ้านกู
โอเค มาตามมา มอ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 มา
<laughs> มึงมาไงเนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ยวางผิด
มามามันตามมึงอ่ะกล้ามาออกไปแล้วน่ะ
เข้ามา
เข้ามาเข้ามามา มันมันมีตัวหนึ่งอ่ะมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ
<laughs>
เนี่ยมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งไว้ <laughs>
แกะ
ฆ่าแม่ง
แกะแกะขาวนี่หมูแกะดำเลย
เออแกะดำ <laughs> นี่ไงตายเลย เอาทำไม่เล็กอะทำไอ้นี่นะ ปีนออกไม่ได้
ไอ้ผมขนแกะ
เออ
แบบ
อะไรของมึงเนี่ยก็
วางกันนะมันติดอะไรไม่รู้
เออ
อ่ะข้ามมันสองฝั่งเลยเดี๋ยว
เออก็ดี
เนี่ยสถานอันพอดีเลย
ทำใกล้ๆหน่อยตรงนี้เออ ตรงไหนวะมือไม่กี่ช่องเนี่ยสองช่อง ปึ๊บ เออนี่ สักหนึ่งช่องเดี๋ยวเป็นสักหนึ่งช่องอ้าวอ้าว
เอา
ชิบหายแล้วกล้าทำไงดี
เนี่ย
อ๋อนี่ไง
<laughs> ใช้สมองคิดหน่อยดิ <laughs> มันก็โวยวายเลยมันก็คิดสักหน่อยก็ได้นะ
<laughs> ไปขยายพันธุ์ โอ้ยออกไม่ได้ ทิ้งแม่ง ไปไปนอน
อะไร ขอทำเตียงเพิ่มก่อน
ให้มันอันนี้กันเลยไหมปั๊มปั๊ม
เดี๋ยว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 ค่อยค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเกินเดี๋ยวแยกปั๊มแยกเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่ใหญ่ยาก
คอยกัน อ๋อทำ ทำบ้านให้ก่อน
ทำไมก่อนก็บ้านก็บ้านล้อมล้อมนี่ดิ
ไอ้ไอ้ก้าไม่มีเราบ้านเราไม่มีไม้แล้วอะ
เป็นไม้เหรอ
เออ
ไม้เราเราไม้เนี่ยจังเกินอะ
มาทำรั้วนะทำบล็อกก็ได้อ่ะทำบล็อกดีกว่าประหยัดกว่า
อะไรนะ
ทำเป็นเอาใช้ใช้ดินไหมใช้ดินหรือว่าจะใช้อะไร บ้านบ้านในบีซีทำเราทำแค่ชั่วคราวนี่ไม่ใช่เหรอ
ใช้ดินก็ได้ ดินล้อมกำแพงสูงสองบล็อก
เออ
เออทำตรงไหน
ตรงนั้นแหละ
ตรงเงี้ย
เออตรงนั้นแหละ
ยื่นมาเลย
แล้วก็ ขยายออกเออ
เอาไงดี
เนี่ยแล้วก็ใช้ตรงนี้แหละเป็นบ้านไว้แล้วก็ขยายออกไป
ตีตีวงอะ
ขุดหลังคาก่อน โอ้ย
เอาใหญ่ไหมไม่ต้องใหญ่มากนะ
ใหญ่ๆเลยเดี๋ยวมันแออัดไว้
ใหญ่เลย
เดี๋ยวค่อยมาขุดทีหลังก็ได้
หายใจไม่ออก
เออ ไอ้ฉางไอ้ไอ้เรื่องเรื่องอะไรวะกูลืมละ เออไอ้ วะไอ้ที่มันบี้ในห้องขังอ่ะ
อ๋อเออ
เออบี้เลย
ตรงนี้มันติดขอบกันอยู่
อ่ะ
ตรงนี้ บล็อกดินไม่พอป่ะ
มีอยู่ก็มีอยู่ก็มีอยู่ มีนิดนึงมีนิดนึง
ชั้นสอง
แล้วก็มันมันซอมบี้โดดเข้ามาแล้ว
ไม่มันคงไม่โง่มันคงไม่ใช่ขนาดนั้นหรอก
โอ้ก้ามมึงอย่าประมาทไอ้เหี้ยเดี๋ยวซอมแม่งไอ้เหี้ยเข้ามาตัวเขียวทั้งบ้านเลย ตัวเขียวเลย ทำสามชั้นทำสามชั้นเลย
เออก็ได้ดินผมแป๊บนึงไปเอาของกัน
ก็ไปเอามาจากในบ้านดิ
ไปเอาแป๊บนึงไอ้เหี้ยเขียวทางบ้าน
เขียวทั้งบ้าน อะไรวะ โอ้ยเอ็งเป็นหนึ่งชั้นนี่หว่าตัวนี้ นี่อด
เนี่ยเสียงไก่ยังไงวะแป๊บนึง
ไอ้ยมึงวิญญาณไก่ไอ้ก้า
จากไหนวะแป๊บนึงอยู่ใต้น้ำเหรอ
ชั้นสามป่ะ
เดี๋ยว อ๋อเหี้ยมันมาแอบตรงนี้ไอ้เดียว
ตรงไหน
ใต้บ้านไอ้เดียวมันมันมีช่องให้ยืนอยู่นิดนึงเว้ยมันมาแอบใต้บ้าน
ไหน โอ้
แล้วมันไปไหนไม่ได้เว้ยเรามันตรงบ้านเลย
ไหนวะ ไหนวะไหนวะไหนวะ
นี่มากูมากู นี่นี่นี่มุดมามุดมา
ไหนวะ
อยู่ใต้บ้านตรงเนี้ย มุดมามุดมาได้เห็นไหม น่ะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> กูว่าอยู่เสียง้ไก่ยังไหนวะมุดมาใต้บ้านดูดิ
โอ นี่ไง
อ๋อแอบ
ไม่ไม่มีวิญญาณไก่หลอกหลอนละ
แอบอยู่นี่เอง
หมดปัญหาละวิญญาณไก่หลอกหลอน
มันมาสิงบ้านกูเลย
ไปทำอันนี้ต่อดีกว่า ขุดเตียงก่อน
วางวางวาง
เดี๋ยวต้องวางเตียงให้เป็นระเบียบหน่อย
วางให้เป็นระเบียบไป
นี่ เหี้ยเข้าค่ายลูกเสือไอ้สัส
ทำไม
วางเตียงมาเข้าค่ายลูกเสือเลย มันมึงจำได้ว่าตอนที่พวกกูไปเข้าค่ายกันอะเตียงก็แบบนี้แหละเนี่ยนอนแบบแนวยาวไอ้เหี้ย
เออ เออ
สองชั้นด้วย โอ้มึงไม่ได้นอนที่เดียวกับกูดีหว่าไอ้เหี้ย เออแต่ก็เหมือนกันแหละ ขุดขุดขุด มองหน้ากัน
เก็บแต่ของเต็ม ไปกูปั๊มลูกแล้ว
ตุ๊ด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  ทำอีกไม่ได้เหรอเตียงขอเพิ่มหน่อย
ไปแก้มเลย
นี่ไง โอ้ยอย่าดันกู
มันมันจะขึ้นเตียงแล้วเร็ว
อืม
มี
<laughs>
มีอารมณ์ขนมปังเหรอวะพวกเนี้ย
เอาไปเอาไปเอาไป <laughs> เอาไปหมด อุ้ยอุ้ย
ไปไปเราปล่อยเขาอยู่สองต่อสองเลย
เออเอ้ยเช็คดีๆนะตรงนี้ห้องมันสว่างเปล่า ที่ซอมบี้เกิดมันทำไงฮะ
เขียวทั้งบ้าน
ไอ้เหี้ย
เขียวทั้งบ้านเลยตอนไหนอ่ะ
เออ ปักให้ทั่วเลยปักให้ทั่ว
เอ้ยมีลูกแล้วเดียว
ไหน
นั่น
โอ้ย ทำไมลูกไม่เหมือนพ่อเลยวะ
คนไหนพ่อไหนแม่ก่อน
เออวะ
ไม่มีเพศเว้ยพวกนี้
อย่าเป็นไส้เดือนนะ
มันใช้ขนมปังเป็นตัววางไข่เดี๋ยว
เอออย่าฟักไข่ในขนมปัง
เกิดมาจากขนมปังกูว่าอยู่กูว่าอย่าไปจมูกยาว
เอ้ย
เหลือที่วางโพเดียมเนี่ย
อืมใช่เออว่ะ
โพเดียมก็วางวางตรงข้ามเลยก็ได้ตรงไว้ตรงข้าม
ใช่ไง โอ้ลืมเว้นพื้นที่ว่ะเออไม่เอามันได้เหมือนกันนะ
ได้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 
วางเลยมีหนึ่งอันพอดี
วันเหล็ก
แล้วทำไมไอ้มันร้าวไงวะกูทุบแล้ว <laughs> เอามือไปวะมันร้าวอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่อ่ะสงสัยบั๊กโอเคทุบกัน
ให้มันปั๊มลูกก่อนไหมให้มันปั๊มลูกก่อนไหม
อ้าวหายไปไหนวะ ขอสักหนึ่งตัวกันอยากได้บัฟขอดีๆนะ
ปกติปั๊มลูกเรื่อยๆใช่เหรอถ้าเป็นถ้ามันมีขนมปังอีก
ต้องมีเตียงเยอะๆก่อนปะ
เนี่ยเตียงเยอะเนี่ยอีกโคตรเยอะเลย
ดูนี่ขายอะไรเฮ้ย
อะไร
power สองไม่เอา
ไม่เอา power สองกูหาได้จากธนู enchant ปกติก็ได้
เออไปปล้นจาก skeleton เอาก็ได้ โอ้ sharpness V ไอ้ก้า
อุ้ย
V เลยนะ V เลย
เอาดีเอาดีเอาเลยเอาเลย
เอาอะเออ save เก็บไว้แกเออ
เอาเลยเอาเลย
V เลยแย่ sharpness เอาไว้เอาไว้ตีอะไรวะใส่ดาบ
sharpness วี
ใช่ปะ
sharpness ก็คือตีทุกอย่างเลยเรียงอะไรทุกอย่าง ตี
อ๋อไม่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 เน้นแค่แบบเป้าเดียวใช่ปะ
ใช่ sharpness คือทุกอย่างเลย
นี่คือตีทุกอย่างเลย
ใช่
แล้วถ้าเป็นตีพวก undead อะ
ไออะไรทุกอย่างอะตัวแต่มันเขียนสั้นๆอะ
เฮ้ยปั๊มลูกแล้วหัวใจขึ้น
ก็มึงไปทุบเอาพวกอาชีพไงมันก็ไปเน้นที่อาชีพก่อน
มันจะมีลูกไหมเนี่ย
มีต้องมีเลย
โอ้นั่นไงออกมาแล้วตัวหนึ่ง
เรียกเป็นตัวเลยอ่ะเดียว
นี่ไง หน้าเหมือนพ่อเลย <laughs> นี่กูไปจ้องเลย หนัง เอ วี Minecraft ไปเหี้ย
จะดูใครไม่จะดูหนัง เอ วี ไหมครับวะ
<laughs> เหลี่ยมเหลี่ยมอะ
เจนนี่ไง
<laughs> ไอ้เหี้ยกูเรียนเจอผสมพันธุ์นี่สัส
น่าเกลียดว่ะ
โอเค ไอ้ยกู เอาอันนี้มาขายดีกว่า มันเดี๋ยวนะมันต้องเอาอะไรมาขายวะดูอะ
อ้อยกระดาษกระดาษกระดาษ
กระดาษใช่ไหมอ้อยมีอ้อยมีเต็มเลย
เต็มเลย
โอ้หนังสือวะก้า
ขายเอาเลยซื้อเลย
เอ้ยไม่ดิ ขายไม่ได้ยังขายไม่ได้วะ
ทำไมวะ
ไม่มันขายเฉพาะของอะแล้วมันขายเป็นแลกเอมเมอรัลไม่ได้
อ๋อเออวะมันต้อง มันต้องมันอ่าต้องต้องสุ่มอ่ะ
เก็บไว้ก่อนคนคนนี้เก็บไว้คนนี้เก็บไว้
อ่ะเก็บไว้เก็บไว้
ไปทำอันนี้เพิ่มโต๊ะโต๊ะเพิ่มก่อน
ต้องต้องมาแลกก่อนนะ ต้องมา save ก่อนเดี๋ยว
ฮะ
ไม่งั้นของมันจะรีเปล่าวะ
เออว่ะของจะรีเปล่าวะ
อ่า
กูจำไม่ได้ละไม่ได้เล่นนะ
เอ็มเราไม่มีเลยอ่ะ
เอมเมอรัลมีอยู่นะ
มีเหรอ
แต่ไม่น่าไม่น่าครบสิบแปดอัน
เก้าอันเอามาแลกให้มัน save ก่อน เอามาแลกหนังสือก่อนให้มัน save ก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะแดกฟางข้าวเนี่ย
<laughs> เป็นวัว
<laughs>
มึงมาสมกับวัวดิว
กูแดกขนมปังเนี่ยขนมปังอยู่ในตัว มีเอมเมอรัลสิบหกอันอะต้องแลกเท่าไหร่สิบแปดอันปะ
แลกใช้หนังสือพอ
หนังสืออะโอ้ยมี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 ใช้เท่าไหร่ใช้เท่าไหร่
ใช้หนังสือ save แปด
แปดอันเหรอ
ก็แลก save ไปก่อนไงแลกแลกมัน save ได้ก่อน
มีหนึ่งอันอะ
อะไรหนึ่งอ่ะ
มีหนังสือแค่หนึ่งอัน
หนังสือใช้หนึ่งอันป่ะท่านหนึ่ง หนังสือใช้อันเดียว ไปเดียวหนังสือใช้อันหนึ่งในการแลกแลกไอ้หนังสือชาร์จ
ฮะ อ๋อเหรอ
ใช้สิบแปดเมตรกับอีกหนึ่งหนึ่งหนังสือสิบหกดิสิบหกเมตรมันราคาให้เดียว
เอ้ยเหรอจริงเหรอเออสิบหกพอดีเลย
มันลดราคามันลดราคา
มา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  โอ้ยก้าเราเอ็มเราหมดตัวนะก็
อะไรถือเป็นการลงทุนไหม
เอาลงทุน มันรู้ได้ไงเรามีเรามีสิบหกอันวะ
มันลดราคาให้อ่ะ
ไม่เอ้ยไม่แต่มันลดแบบลดแบบพอดีเลยอะ
อ๋อมันเป็นตัวที่เราช่วยมาไงเออ
ใช่เหรอ
ไอตัวนั้นแหละมันช่วยเราช่วยมาถ้ามันมันไม่มีเสื้อผ้าใส่อะมันไม่ใช่โซนทะเลทรายอ่ะเดี๋ยว
ฮะ ไหน
อ๋อ ทำไมมันลดราคาให้กูวะ
รถทะเลซ้ายเออทำไมวะหรือมันรู้ว่าเราไม่มีปัญญาจ่ายมันเลยลดราคาให้เราวะ มันสงสารเรา <laughs> นี่ไม่
อันแรกเลย
มันไม่มึงเอาไปซื้อมึงเอามึงเอามึงเอาซื้ออะ
ของกูได้ลดอะ
ของกูของกูมันไม่ลดไว้ของกูมันมันไม่ลด
ของกูลดไอ้เหี้ยทำไมวะ อ่ะเดี๋ยวได้ละ
หรือเพราะอ๋อกูไปตีมันไงหรือเปล่า
อ๋อ
ระหว่างทางอ่ะ
อะไร
เออตอนตอนไปลักพาตัวมา โอ้ยได้เวลาถางป่า
ของป่า มันจะบ้านได้เต็มปะ
นี่เคยฟังว่าเหี้ย How bad can I be ไอ้สัสปู่ล้อแรก อืม สมรสชิปช่างแม่งกันค่อยทำ เราทำแบบผสมผสานเลยกันมีบล็อกเอออะไรวะไอ้นี่ด้วยเออขายไอ้นี่ไงขายพวกฟางข้าว
ไออาชีพตั้งธนูไว้ขายสติ๊กเว้ยป่าทางป่า
เออ
ทางป่ามาขาย
<laughs> เอ้ยไอ้บล็อกนั่นทำไงวะบล็อกอาชีพของนักฟาร์มฟาร์มข้าวเนี่ย farmer
ก็ ถังก็ใช้สลับใช่
ใช้ slab ปะ
กูลืมเหมือนกันว่าครับไง อ๋อเดี๋ยวได้ละ
เออไม่ drop หนังเลย
เนี่ย
ฮะ
ไว้ไว้ไหน
ชุบ ไหนไหนไหน แล้วก็ไปไว้ข้างในไงให้มันทำอาชีพด้วย เราก็จะเอาไอ้นี่ไปแลกกับ emerald ไง
ข้าว
เราไปนอนกันไปนอนกันไปนอนกัน
มาบ้านไม่ได้
เออเรา <laughs> เตียงว่ากูเตียงแดงกับเตียงฟ้าไม่ใช่เลย
เคยใช้เคยใช้ ใกล้ใกล้ดีอ่ะมันใกล้อ่ะ
เดี๋ยวดู เออมันใกล้ดี
เว้ย
โอ้ยอุ้ย
<laughs> ตกใจ
อุ้ยแครอทกับบีทรูทป่ะ
อยากอยากได้ข้าวอ่ะ
เอออยากได้ข้าวเอาก้าววางไหม
นี่ไงสิบห้าลดสิบห้าอู้
โอ้โห
อู้
เอ้ยมันเกิดกี่ตัวมาถึงกระลุนกระลุนถึงเกิดอ่ะ
เนี่ยเท่าไหร่
ตีแม่งเลย
นิวตอนชาวบ้านมันเกลียดมึงไง
เหรอวะ เออ
ของกูลดราคาป่ะ มึงลดราคาไปดิ
ไม่
ไม่
เออยี่สิบ
สิบห้า
โอ้กูราคาเต็มเลยว่ะ
หรือกูเป็นคนแบบช่วยชาวบ้านวะแบบ ถ้าว่าแบบมันได้สถานะเอามีรักกันเยอะ
เย่ทำไมอะกูเป็นคนแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เราเราจะเราจะเอาใหม่ไหมกะ
อะไรอะ
ยี่สิบกำลังดีแล้วจะขายมันเอาอีกแล้วโอ้โห จ้องหน้ากัน
ในลูกอะ
ไอ้ยลูฟี่ลูฟี่
อะไรไงในลูกวะ
<laughs> ไม่รู้ลูกลูกตกอยู่ในถังข้าวสารด้วย <laughs> เอานี่นี่เอานี่นี่นี่อยู่นี่นี่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
<laughs>
เนี่ยตัวนี้หน้าเหมือนพ่อนะ
อ๋อนั่นอันพ่ออันนี้แม่
เออพ่อเป็นลูฟี่
แม่เป็นดราก้อน
เออ
แม่เป็นนามิอยู่
มันต้องเกิดกี่ตัวถึงโกเลมจะเกิดอ่ะ
ก็มาแกะก็เท่านี้ประมาณนี้แหละ
เด็กเล่นกัน
จริงๆอ่ะหนึ่งตัวก็เกิดได้ไป
อ้าวเหรอ
เออหนึ่งตัวมันก็เกิดได้ ก็ถึงบอกไงเงี้ยฟาร์มในฟาร์มเหล็กในในจาว่ามันทำง่ายกว่า
อ๋อ
ก็คือตัวเดียวพอขอมีแบบเตียงบล็อกอาชีพพอแล้ว
อยากได้เหล็กว่ะกล้าหิวเหล็กว่ะ
ปิดคลิปเลยไหมอยากปิดคลิปแล้ว
ฮะปิดคลิปเลยเหรอ่ะ
เออปิดคลิปเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะเหนื่อยมากแล้วไม่ไหวละ
อืม ว้า
มึงทำอะไรของมึงเนี่ยจะปิดคลิปจะดีมึงก็อยู่ดีๆกับมึงก็ดี
<laughs>
อ่ะ
เออไปแล้วไปแล้วบาย
บ๊ายบายคนดูอย่าลืมติดกดติดตามกันด้วยนะทุกคน
บาย